ไปแล้วจ้า จุกหลบสามขั้นสามสเต็ปโอ้ยตายอ่ะ
And it went like this, say, oops, I got ninety-nine problems singing bye bye bye. Hold up.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับพี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอกแล้วก็น้องๆอีกเยอะแยะเลยนะครับ
วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า
กอริลล่า
กอริลลา
เดี๋ยว พี่น้ำเหรอเนี่ย
<laughs> ชื่อเต็มแปลกๆนะพี่เอก เฮ้ยเพื่อนเราเข้ามาเล่นแล้วว่ะ
เออ ใช่เรา
เราต้องหากุญแจ
หากุญแจใช่ไหม
ใช่เราต้องหากุญแจให้เจอเพื่อเปิดประตูออกไปดูเหมือนว่ากอริลลาเนี่ยมันจะอาละวาดนะพี่เอก
งั้นพี่เอกขึ้นไปหาในบ้านก่อนดีกว่ามันน่าจะแบบวางทิ้งทิ้งไว้เอ้ยอันนี้ป่ะ
มาแล้วกอริลลามาแล้วโอ้โหมาไวมาก
เฮ้ยออกแล้วเหรอ ลิงมาลิงมาลิงมา
พี่ฝนยังไม่เจอกุญแจเลยอะ
พี่เอกก็ไม่เจอพี่เอกขึ้นชั้นบนดีกว่าเพื่อนอยู่ชั้นล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปบ้านหลังนี้ดีกว่าเฮ้ยคุยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหติดลบโอ้โหลบสามห้าเจอกอริลลาทุบหลังเมื่อกี้ดังอึกอื้อหือโดนเข้าไปเต็มๆ
เจอไหม แล้วทำไงอะเจอกุญแจเนี่ย
หยิบเลย
พี่เอกยังไม่เจอกุญแจดิเจอแต่แบบ
เดี๋ยวพี่ฝนตามหากุญแจในห้องนี้ก่อน มันน่าจะมีนะ
ไม่มีเลยเหรอ
เฮ้ยในนี้ไม่มีอ่ะ
ยังไม่มีใครเจอกุญแจเลยเหรอพี่พี่เอกเจอแบบ
ยังไม่เจอเลยเหรอ
มีโมเดลตัวแดงๆอยู่ด้วยเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห โดนอีกแล้วอ่ะ นี่ถ้าโดนอีกทีนี้นี่คือบ้องเท่งแน่เลยอ่ะเฮ้ยทำไมตามเดี๋ยวพี่ฝนน่ะ
พี่ฝนหน้าตามว่ะ
ดูดูดูดิ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก่อน เฮ้ยยังหากอริลลายังหากุญแจไม่เจอ มีใครเจอกุญแจแล้วบ้างอ่ะ
พี่เอกก็ไม่เจอกุญแจอะ พี่เอกวิ่งเข้าบ้านมาอีกหลังนึงเนี่ย
เออพี่ฝนก็วิ่งเข้าบ้านมาเหมือนกันเนี่ย
ไปดูชั้นสองดีกว่า
เดี๋ยวไปดูชั้นสองเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเพื่อนมายืนยืนหัวเม่งอยู่นี่ตวง
เพื่อนแอบอะดิ
เออเพื่อนแอบอยู่ข้างหลังเอางั้นเหรอ
ดูก่อนเดี๋ยวเราต้องหาหากุญแจให้เจอดิ
เอาแล้วมันยังไงอ่ะ
ไม่งั้นเราจะไม่สามารถไขประตูออกไปได้ไงเราก็จะหลงอยู่ในดินแดนของกอริลลาไงพี่เอก
เหรอใครเอากุญแจไปทิ้งไหน
ใช่ เอ้า ทำไมอะ หากุญแจไม่เจอทำไงอะเอาให้เจอแล้วหนึ่งดอก
ใครเจออ่ะ
เพื่อนเจอแล้วสอง
เฮ้ยใครเจออ่ะ
ใครก็ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกขอดูข้างล่างหน่อยดิ
ยังวิ่งหากุญแจไม่เจอเลยเนี่ยเฮ้ยฝั่งนั้นมันเป็นปฐมพยาบาลอะ
ห้องนี้ไม่มีเฮ้ยพี่เอกเจอกุญแจ
เจอแล้วเหรอสี่แล้ว
เอ้ยพี่เอกเจอกุญแจ
สี่แล้วสี่แล้วสี่แล้วเหลืออีกหนึ่งดอก
อีกหนึ่งดอก แค่เดินชนเฉยๆเองง่ายมากเลย
ใช่อีกหนึ่งดอก ใช่แค่เดินชนเฉยๆ เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆเขียวๆ พี่เอกเหรอ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกว่าจะอ้อมลงไปเฮ้ยเดี๋ยวข้างในมีไหมอ่ะ
ไม่เจออ่ะ
ไม่น่าจะอยู่ตรงนั้นเนาะมันจะอยู่แบบในถังขยะปะ
ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ไม่มีเดี๋ยวพี่เอกวิ่งรอบๆถังขยะ
มันน่าจะตกอยู่ตรงพื้นนะพี่เอก
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวพี่ฝนเข้าไปดูบ้านข้างหลังนั้นดีกว่า
เฮ้ยวันนี้บ้านหลังที่แบบ ตรงที่มีกอริลลาวิ่งออกมาเนี่ยจะมีไหมอ่ะ
ไม่แน่ใจอ่ะเอ้ยนี่นี่เราอยู่ในนี้นะในสวนสัตว์นี่นา ใช่ไหมเอ้ยพี่ฝนเจอแล้ว
เรียบร้อย ไหนอะ
นี่ไงครบเย่
อ้าวครบแล้วเหรอ
ประตูออกแล้วประตูออกแล้วเร็วๆ
ประตูอยู่ไหนอะ
ประตูอยู่ไหนก็ไม่รู้
ประตูอยู่ทางทางไหนเอ้ย
อยู่ไหนประตูอยู่ไหนนี่ไง
เอ้ย เอ้ยมีคนวิ่งตามเรา
เร็วเร็วเพื่อน
มาเร็วมาเร็ว
มาเร็ว
พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยประตูอยู่นี่ไง ฮึบ
อ้าวมันมีสองทางเหรอ
ไปแล้วนะ เย
โอ้มีสองทางพี่เอกวิ่งตามน้ำมานี่น้ำไปใส่ชุด
้
<laughs> เบอร์สิบสี่
ไหน น้ำใส่ชุดไล่มา
นะ
เฮ้ในที่สุดเราก็ออกมาได้สุดยอดมาแล้ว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 
เอ๊ มา โอ้
มาแล้วหุ้ยเรามาด่านใหม่ด้วยอะพี่เอก
โห
เฮ้ยเราต้องหากุญแจอีกแล้วเขาให้เวลาแค่สามนาทีเองนะ
ใช่ขอให้สามนาทีเอง
เอ้ยเราเราเราต้องเข้าไปในบ้านอะไปดูในบ้าน
<laughs> ขอให้สามนาทีเอง
เอาพี่เอกเป็นกอริลล่าเหรอไม่น่าล่ะอืมอย่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อย่า
นี่เหยื่อรายแรกของเรา
โอ้โหโอ้โหพี่เอกเดี๋ยวก่อน
เนี่ยอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยมันติด
เพื่อนมาแอบอะ
มันติดอะติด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 
เพื่อนไม่ยอมหากุญแจ
เพื่อนแอบเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เฮ้ยนาย
เฮ้ย
นายนายมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
นาย
ไปก่อนดีกว่าไปก่อน
นายหัวโล้นมาเลยนายโอ้ยโดนอีกแล้ว
ไปก่อนดีกว่า โดนอะไรอ่ะ
ใครวางกับดักเอาไว้
อ๋อเราสามารถวางกับดักได้นี่นาโอ้พี่เอกอยาพี่เอกอยา
เฮ้ยปัง อย่าไม่ได้มาสิมามา
อย่า ไม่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 
มามา
อย่าพี่เอกอย่าตามมาอย่าโหหน้าเอ๋อมากเลยอะ
มามา
ทำไมเป็นกอริลลาที่หน้าเอ๋อมาก
มาเอ้ยใครมาใครมาใครมาใครทุบเขาให้ทุบทุบทุบ
เฮ้ยเพื่อนหากุญแจแล้วเจอหนึ่งดอก
ทุบ อือวิ่งไปไหนจ้าวิ่งไปไหนจ้าทุบทุบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หากุญแจก่อนเฮ้ยสองดอกแล้วเจอแล้ว
ทุบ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 มามา
เดี๋ยวขึ้นชั้นสอง
มาทุบทุบโอ้ยชน
เดี๋ยวเพื่อนยืนดูอะไรกันเนี่ย หากุญแจสิจ๊ะ
ไม่รู้เหมือนกันมาแล้วจ้าทุบทุบทุบ
เฮ้ยโห ไปก่อนดีกว่า
ทุบทุบทุบให้หมดทุบให้หมดเรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง
ไม่น่ารอด ไป
ทุบเฮ้ยนิดนึงนิดนึง
โอ้ยรอด
มามาเดี๋ยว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 
ไม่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 
เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้ต้องตีก่อน
ไม่
เออ หนีไปได้
โอ้ย
เฮ้ยโอ้โหเต็มเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ๊ย
เฮ้ย
<laughs> เพื่อนเพื่อนเต็มเพื่อนเต็มเลยเพื่อนเต็มเลย
เฮ้ย
น้ำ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 จุกเก่งน้ำน้ำไปไหนน้ำน้ำ
เฮ้ยเหลืออีกสี่ดอกเอ้ยเหลืออีกหนึ่งดอก อือหือพอเป็นกอริลลานะแหม
มาน้ำน้ำโอ้มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหกอริลลาเพียบเลยอะอีกดอกหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย ทุกคนอือหือกอริลลาเต็ม map โอ้ my god
มา มามา
เต็ม map
เหยื่อเหยื่อของพี่เอกจุกจุกมาจุกหลบนี่เรียบร้อยโดนอีกหนึ่ง
ยา ยา เต็ม map เลยอะกอริลลา
เออพี่เอกเผยแพร่ลัทธิไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้ my god ลัทธิปีศาจ
มามาไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
เฮ้ยยังหาไม่เจอเลยอะ
โอ้ยในบ้านนี้เหยื่อโอชะ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยว
วางวางกันไว้อย่างนี้โอ้โห
ไม่มีแล้วอะกอริลลามาหมดแล้วอะโอ้โห นี่กันนี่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 
ทุบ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 อย่าอย่าคำคำ
เฮ้ยมันไปอยู่ในสวนนั่นหรือเปล่าอะ
คำคำคำไหนคำนี้คำหมอนคำหมอนแมนคำหมอนเกลือ
ยาโห เดี๋ยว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 
ฮัลโหล เฮ้ย you
เฮ้ยเดี๋ยวหาในนี้ก่อน
you เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ใคร ใช่
<laughs> กอริลลาจงเจริญ
โอ้
เย้
ยโอ้โหอีกสิบสามวิอีกนิดเดียวถ้าช้า
ไง โอ้เป็นไง
โอ้โห
ทีมกอริลลาเอ๊
กอริลลา อืมเต็มเลยอะไหนๆก็เป็นกอริลลาแล้วทุบสิทุบสิรออะไรทุบไปไหนกันหมดแล้วอะ
เหลือใครอีกเนี่ย
มาแล้ว
ไป
เฮ้ยนี่มันด่านไหนเนี่ยพี่เอก
ไม่รู้คันนี้อยู่ข้างนอกเนาะ
บ้านนั้นแน่เลย เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องหานี่ก่อนหาที่แอบก่อน
ใช่
ใช่ไหม
ตามที่พี่เอกดูมาเนี่ย
ใช่มันต้องหาที่แอบก่อน
ที่แอบที่ดีที่สุดเนี่ยคือที่ที่อยู่ใกล้กอริลลามากที่สุด
กอริลลาอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อะ
แต่พี่เอกคิดว่าพี่เอกอยู่ตรงมุมแมปเนี่ยดีสุดละ
มาแล้ว
กอริลลาออกมาแล้ว
มาแล้ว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 พี่ฝน
เราจะแอบอยู่แถวนี้
พี่ฝนแอบในถังขยะ แอบก่อนแอบจนกว่ากุญแจมันจะสามารถหาได้ไง
เออ แอบก่อนแอบก่อน
เออแอบก่อนแอบก่อนเฮ้ยพี่ฝนเจอกอริลลาแล้วอะ นั่นกำลังโดนทุบเพื่อนกำลังทุบกอริลลาเฮ้ยกอริลลากำลังทุบเพื่อน <laughs> โอ้ย มาแล้วว่ะทำไงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอย่องก่อนขอย่อง
แอบตรงนี้แหละ แอบตรงนี้ก่อนจอร์จ จอร์จว่าพี่ฝนน่ะ น่าจะไปตามหากุญแจได้แล้วนะนี่ไง
เฮ้ยกุญแจออกแล้ว
เออกุญแจออกแล้วอะ
พี่ฝนกุญแจออกแล้วแล้วก็มีกอริลลาโดนทุบอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครอะใครไปวิ่งรออยู่เฮ้ยพี่เอกเจอกุญแจ
ในบ้านนี้หรอ พี่ฝนเจอแล้วนี่
ฮึบเจอกุญแจเหมือนกัน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอในบ้านหลังนี้ ข้างบนมีเปล่าไม่รู้อะเดี๋ยวขึ้นไปหาก่อนดีกว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่เอก
สามวันแล้วหรอ
ขอแอบก่อน เรียบร้อยพี่เอกแอบแล้ว
เราต้องแบบรอบคอบนิดนึงเดี๋ยวเราไม่ผ่าน
มีคนลอกไว้ให้แล้วพี่เอกคิดว่าบ้านที่มันแยกกันอยู่สี่ห้าหลังเนี่ยน่าจะมีแบบที่ละที่ละดอก
ใช่ที่ละดอกเฮ้ยบางทีมันก็มีแบบเอ้ยเฮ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 ้ย
เป็นไร ตัวขาด
เอาล่ะทุกคน
อย่าเข้ามา
นู่นเลยนู่นเลย เฮ้ย เราจะเอาตัวนั้น เราจะเอาตัวนั้นไปไหนล่ะไปไหนไปไหนไปไหน เฮ้ยต้องติดโอ้ โหเซ็งเลย มันติดอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวเขียวนี่ดีกว่าอย่าหนีไปไหน
เรื่องอะไรก็ต้องไป
อย่าหนี หนีไปไหน หนีไปไหน อย่าหนี
อ้อมอ้อมขออ้อมหน่อยขออ้อมหน่อย
อ๋อไปไหน อ๋อไปไหน
ขออ้อมหน่อยขออ้อมหน่อย <laughs> รอดตายเฉย ไปแล้วจ้า
หนีไปไหนตึกตึก
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
ตึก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 
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า จุกหลบสามขั้นสามสเต็ปโอ้ยตายอ่ะ
โอ้
ยังไงเนี่ย พลิกแค้นเป็นการส่วนตัวป่ะเนี่ย
ตึกตักตึกตัก
โอ้
โอ้ย
โอ้เลยดูมีแต่กอริลล่างั้นเลยเนี่ยทำไงดีเนี่ยอืมเซ็งเลย
โอ้ย โอ้ย โอ้ยขำท้องแข็งเลยอะ สุดยอดโอ้กอริลลาตัวใหญ่อะดูดิพี่ฝนกลายเป็นกอริลลาแล้วทุกคนน่ารัก
ไหนเนี่ย
เอาแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะสนุกหรือเปล่า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะวันนี้พี่ฝนและ
แล้วก็พี่เอกนะครับ
แล้วก็น้องๆกอริลลาทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะรักทุกคนนะคะจุ๊บจุ๊บ If you like this video clip please follow and subscribe our channel. Thank you for watching. Goodbye.
เฮ้ย เซ็ง ขอไปอีกสักทีดีกว่า
เอาเฮ้ยเฮ้ยเรามาบ้านหลังนี้อีกแล้วแต่เมื่อกี้มันแบบเป็นตอนกลางวันน่ะเอ้ยเป็นตอนกลางคืนตอนนี้มาเป็นตอนกลางวันโอ้ยพี่ฝนพูดอะไรเนี่ย โหน่าจะเป็นแบบเซอร์ไวอ่ะคือแบบตายแล้วตายเลยอ่ะ เดี๋ยวหาที่แอบก่อนดีกว่ามาแล้วกอริลลามาแล้ว
กอริลลามาแล้วต้องแอบก่อน
มาแล้วเดี๋ยวหาที่แอบก่อนโอ้มาแอบค้างกอริลลา <laughs> นี่ดูดิ เป็นรูปภาพของกอริลลา
เอาแย่แล้วน้ำเอามาทำไม <laughs> น้ำพามาทำไม
เดี๋ยวแอบดูข้างนอกก่อนดีกว่า อยู่ไหนเนี่ยไม่เห็นมีเลยอ่ะกอริลลา อยู่ไหนอ่ะ
มีมีเนี่ยวิ่งมาข้างหลังตามพี่เอกมาแล้วเนี่ย
จริงเหรอพี่ฝนแอบอยู่ในบ้าน
นี่
โอ้โหได้ยินแล้วเจ๊ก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 มาแต่ไกล
โอ้โหแล้วทำไมต้องมาทางเรา
เฮ้ยใครขึ้นมาอ๋อเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เราต้องวิ่งซ้ำซ้อนวิ่งย้อนกลับไปทางเดิม
ย้อนแยงเหรอเฮ้ยเพื่อนมาแล้วเพื่อนลากอะไรมาเปล่าแอบดูก่อน <laughs> เพื่อนลากกอริลลามาเปล่า โอ้ยล็อกเสียงหลงเลยอะ
ไปไหนแล้วเนี่ย
หนีอะดิ มาแล้วน่ะโห
พี่เอกแอบอยู่
พี่หวานพี่หวานหนีเร็วๆเข้ากอริลลามาแล้ว เฮ้ยทำไมไล่ดูแต่พี่ฝน
<laughs>
โอ้ไล่ดูแต่พี่ฝนน่ะดูดิทุกคนโอ้ตายเลยโอเค